ยังไง กลัวมันโดนหินน่ะ
ไม่ไม่
แล้วก็ลงไป
จับจับข้างนี้จับ
แต่มันต้อง
ต้นดึงน้องไปดีๆนะ ไม่หนูลงไปกับน้อง เทเลยค่ะ
เนี่ยหนัก
โอ้ย
ปุ๋ย
เทเลยเหรอ มันก็ชนดิ
ไม่ชนไม่ชนไม่ชนเดี๋ยวเขาก็ไปตามน้ำ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
นี่ของจริง
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ธรรมชาติครับ
เดี๋ยวเขาก็ลอยออก
ขอบคุณมากครับ
ปังปล่อยปลาไหมคะ ปังไหมคะ
ไม่ได้เอาลงมาจาก
หลายอย่างเนาะ